สามวิธีดึงดูดคนรักแบบที่ได้ผลไวจริงๆเลยนะ ใช้สามวิธีดึงดูดนี้สำหรับคนที่อยากได้แฟนคนที่อยู่คนเดียวมานาน หรือว่าอยากให้มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของคุณแบบนี้นะคะ คุณเอาสามวิธีนี้ไปใช้ได้เลยแล้ว มันจะได้ผลไวมากๆ ถ้าใช้สามวิธีนี้นะคะ คุณเรนอยากจะเอามาฝากแบบที่อยากส่งต่อให้จริงๆ วิธีที่หนึ่งก็คือคุณจะต้องเป็นคนที่มีบุคลิกที่เปิดรับความสัมพันธ์หรือเปิดรับสิ่งดีๆเข้ามา หรือไม่ปิดกั้นตัวเองนั่นเองก็คือบุคลิกภาพที่ไม่ใช่ว่าคุณเก็บตัวอยู่บ้าน หรือไม่มีปฏิสัมพันธ์กับใคร ไม่ friendly ถามคำตอบคำหรือว่าไม่ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านไม่ออกบ้านไม่คุณจะเจอใครมันก็ยาก เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นบุคลิกที่เปิดรับไม่ต้องกลัวด้วยนะคะ ตัดความกลัวออกกลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะผิดพลาด กลัวที่จะเจอคนที่ไม่ใช่ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลัว คุณจะไม่ได้รู้เลยว่าใครที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณ คือคุณใช้สองข้อย่อยนี้เลยนะคะ ก็คือคนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณมีสองแบบ คือคนที่จะมาเป็นบทเรียน หรือว่ามาให้บทเรียนคุณมาให้ประสบการณ์คุณเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ คุณจะไม่กลัวที่จะผิดพลาดหรือผิดหวัง แล้วก็ข้อสองก็คือมาเพื่อเป็นของขวัญ คนที่มาเพื่อเป็นของขวัญก็คือคนที่เข้ามาแล้วชีวิตคุณดี คนที่เข้ามาแล้วชีวิตคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง อันนี้ก็คือคนที่จะมาเป็นของขวัญ เพราะฉะนั้นบุคลิกภาพในข้อหนึ่งที่จะเปิดรับนี้ก็คือคุณจะต้องไม่กลัวตัดออกไปนะคะ ไม่ต้องกลัวที่จะเจอคนไม่ดีหรือมาทำให้คุณผิดหวังเสียใจ ถ้ามาแล้วคุณได้บทเรียน คุณได้รู้ว่าคุณไม่ชอบคนแบบไหน มันก็เป็นแค่มาให้ประสบการณ์คุณแค่นั้นเอง
Okay.
แล้วคุณจะกลายเป็นคนที่มีบุคลิกที่เปิดรับนะคะ ไม่ต้องกลัวแล้วก็พาตัวเองออกไปนู่นนี่นั่นบ้าง จะได้เจอคนนู้นคนนี้บ้างนะคะ แล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ดีกับทุกคน อันนี้จะทำให้คุณมีบุคลิกภาพที่เปิดรับนั่นเอง แล้วก็อันที่สองก็คือคุณจะต้องใช้ self talk หรือ self affirmation นะคะ ให้ตัวเองก็คือเนื้อคู่กำลังมา อย่าบอกว่าเนื้อคู่ไม่มีหรอกหรือว่าผู้ชายดีๆหายาก ต้องบอกว่าผู้ชายดีๆมีอยู่เต็มไปหมด แล้วก็ฉันเป็นที่รักนะคะ แล้วคุณก็จะเป็นแบบคำพูดที่คุณให้กับตัวเอง มันจะเป็นพลังงานที่คุณส่งออกไปพลังงานที่คุณมั่นใจว่าคุณเป็นแบบนั้น เพราะว่าวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วนะคะว่าคำพูดของคุณมีพลังแล้วมันจะเป็นตามนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นจงบอกกับตัวเองเลยนะว่าเนื้อคู่กำลังจะมา แล้วก็ฉันเป็นที่รักใครๆเห็นก็รักฉัน แล้วผู้ชายดีๆก็มีอยู่เต็มไปหมดโลกนี้มั่งคั่งเหลือเฟือมาก แล้วคุณก็จะเจอแต่คนแบบนั้นผู้ชายดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ อันนี้ช่วยได้มาก และข้อสามก็คือคุณจะต้องใช้กฎสัจธรรมข้อนี้นะคะ ก็คือกฎแห่งการปล่อยวาง ไม่ต้องไปยึดติดว่าเนื้อคู่ต้องมาต้องมาวันนี้วันนั้นหรือว่าโดยเร็วที่สุดไม่ต้องนะคะ คุณปล่อยวางในชีวิตของคุณไม่ต้องกลัวหรอกว่าจะมีหรือไม่มีใครคุณใช้คำถามกับตัวเองข้อนี้ข้อเดียวเลย ถ้าคุณตอบคำถามข้อนี้ได้ก็คือคุณจะผ่านจุดนี้ได้เลย ก็คือถามตัวเองไปนะคะว่าถ้าฉันไม่มีคนรักหรือถ้าฉันไม่มีคู่ชีวิตในชาตินี้ฉันจะมีความสุขไหมหรือว่าฉันจะทุกข์ตลอดไปไหมนะคะ ถ้าคุณตอบได้ คุณผ่านข้อนี้ได้เลย แล้วก็ใช้กฎแห่งการปล่อยวาง จะมีหรือไม่มีจะมาหรือไม่มา คุณไม่ได้สนใจ คุณทำปัจจุบันของคุณให้มีความสุข แล้วก็ไปพัฒนาตัวเอง ให้ตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดี เป็นเวอร์ชั่นที่เปิดรับ เป็นเวอร์ชั่นที่มันดึงดูดคนดีๆเข้ามา ก็คือไปพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นให้สวยขึ้นในทุกๆด้านไม่ว่าการงานการเงิน หรือว่าด้านความรักความสัมพันธ์ก็พัฒนาให้มัน balance กัน แล้วคุณจะกลายเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกสิ่งเข้ามานะคะ อยากฝากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดู สาม ข้อนี้ แล้วได้ผลยังไงเอามาแชร์กันนะคะ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้ามาพัฒนาหรือใช้กฎแรงดึงดูดกับความรักไปลงเรียนในคอร์สเนื้อคู่นะคะ ชีวิตคู่จะอยู่หรือจะทนไปลงเรียนได้เลยใครแคปหน้าจอในคลิปนี้ไปจะได้ราคา สี่พันเก้าร้อย บาท จากราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาท ลองเข้าไปเรียนแล้วคุณจะดึงดูดคนรักที่ใช่จริง ๆ เข้ามาในแบบที่คุณต้องการนะคะ ไปลงลึกในนั้นแล้วไปเอาราคาพิเศษ เจอกันในคอร์สนะคะ สวัสดีค่ะ